ว่าไง
ที่ถึงการเหรอ
เดี๋ยวเราเพลงนี้เดี๋ยวเราไปทำ master เองนะ
ไม่ได้เราตรวจลิขสิทธิ์ละ
จดลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยเป็นนี่เป็นเจ้าของเนื้อ เนื้อร้องทำนองแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ใช่เราจดไปละ
ใครโจทย์อะไร
การนี่แหละ ก็การจ่ายอ่ะ
จ่ายค่าอะไร
ค่าทำไง
ค่าทำไม่เป็นไม่เกี่ยวสิเราเป็นคนเขียนเราเป็นคนเรียบเรียงทุกอย่างเองเนี่ย
เราหาก่อน
งั้นเล่นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเอามอไซค์นะ อาถามจริงๆ เอาไว้ทำไมให้ไหมถ้าให้จะไปเอาถ้าไม่ให้เราจะได้แบบอ่าถ้าอยากได้จะเอาไปทำไมขี่ก็ไม่เป็นถามจริง
ก็นั่นแหละดิ
ก็ใช่ไงเราจะเก็บไว้ทำไม
เอ้า คนมาคนเอามาจอดก็ต้องมาเอาเองเรื่องจะไปให้คนอื่นเอาอะไรยังไง แล้วเป็นมีปัญหาวุ่นวายอีก
งั้นไปเอามอไซค์นะ
เอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ได้ เพลงอ่ะ
ไม่ต้องเปิดงั้นเดี๋ยวไปเอามอไซค์นะ
เดี๋ยวพัมมาหาก่อนจะเปิดให้ฟังเนี่ย
เปิดเองอะไร
เพลงเธอ
เพลงเราเล่นเป็นเราร้องเป็น
เดี๋ยวหาก่อน แม่งอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึง นี่จะอย่าให้กูไลฟ์ได้ปะ แม่งหายไปไหน
ทีมงานทองภูมิมีใครว่างไปส่งเอามอไซค์หน่อยไหม
ไม่มี
ไม่ถ้าสมมติวันนี้ไปอ่ะอ่าถ้าสมมติไปเอาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันหาก่อนเพลงหายเนี่ย
เอาไงเอาไง
แป๊บนึงแป๊บนึง วะ หาเพลงหาย ส่งเพลงมาให้หน่อย
เย้
แม่งมัวแต่เที่ยวกันอยู่เนี่ย
เ
ไม่รู้หรอ ไม่ไหวเลย
เอางี้ทุกคนมอไซค์พี่บิ๊กเนี่ยอยู่กับกุ๊กเนี่ย
กุ๊กบ้ากุ๊กบอเลยนี่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยมันเป็นอันจินไม่ใช่เหรอ
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดเออ
คุกอะ มอไซค์พี่บิ๊กอะอยู่ที่โน่นตอนนี้อยู่นันทวัน ไหนไหนไหน จะให้ไปเอารถใช่ไหม
ไม่รู้อยากจะเอาก็มาเอาไม่อยากเอาก็ไม่ต้องเอาเราเอาไปขายก็ได้
อ่าแล้วทำไมแล้วทำไมจะเอาไปเก็บไว้ทำไมรถที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยเก็บไว้ทำไม
เอา บอกให้มาเอาไม่เอาเอง
ก็เนี่ยไปทำไมไม่ให้ขนของอ่ะทำไม
ฟิลขี้เกียจขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้ เร็วๆ เจอหลังไม่ได้ป่ะเนี่ยเราต้องทำอย่างอื่น
โอ้ยทำอย่างอื่นทำอะไรวะ
งานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้งานอะไรมันโดย
อ่ะ แล้วเธอจะไม่มาช่วยเหรอพ่อเธอน่ะวันที่สิบแปด
ไอ
ใจดำเหรอ ทำอะไรไม่ได้แล้วดิ
เออไง
ไม่ไหวว่ะ เออเราจะเอาไงก็ว่ากันนะ
เดี๋ยวไปเอาลงแต่ไม่ไปวันนี้มันกลางคืนแล้ว
นอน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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอารถนะทุกคน นางโอเคแล้ว
ไม่ ไม่รู้ไม่รู้อย่าเพิ่ง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรนอนนอนได้แล้ว
พรุ่งนี้ไปเอารถกับไปเอากีตาร์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถกระบะไปเอา
นอน
ไม่เอาไม่
ไปขึ้นไปนอนได้แล้วขึ้นไปนอนเลย
ไม่ได้ให้ใครเข้า
แล้วที่แมนโมโหเพราะตามสรุปบ้าหรือไม่บ้าเป็นบ้าแล้วทำไมไม่โกรธอ่ะเออ
ไม่เป็น จริงๆไม่เป็น
อ่าแล้วโกรธทำไม
ก็คนบางคนแม่งบ้า
เออ บ้าจริงวะ ไปเอามอไซค์นะ ฮะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
คนเดียวก่อนได้
อะไรนะ
มาคนเดียวก่อนได้
ไม่ได้มาคนเดียวเราจะไปเอามอเตอร์ไซค์
ก็ใช่ไงก็มาเอาคนเดียวก่อนได้เธอก็นั่งแก๊ปมาดิ
ไม่เราจะขนของของมันมีเยอะไง
ขนตอนนี้ไม่ได้เอามอไซค์ไปก่อนนะได้เพราะว่ามันตอนกลางคืนเขาไม่ให้ขน
เกี่ยว ไม่เกี่ยวไปเอาของทำไมต้องให้ไปคนเดียวอ่ะ
เออหรือจะมามาเอาวันอื่นวันอื่นก็แล้วกัน
ต้องแลกลางวันเหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอ อืม
ไปอยู่แถวนั้นไปช่วยพี่บิ๊กหน่อยเด้อ
เธอจะมากลัวอะไรเราเป็นผู้หญิงตัวแค่ แล้วถ้าไม่รีบนะพรุ่งนี้ก็มีคอนเสิร์ตมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่เธอจะเริ่มมาเล่นคอนเสิร์ตใหม่ แล้ว มึงก็จะเธอก็จะได้ไม่ต้องมาต้องมาเสียเงินอะไรมากมายเพราะว่าเราฟ้องอยู่แล้วเบี้ยวงานอะ แล้วก็ตามที่บอกอะ ใครจะไปทำจะไอ้นี่ได้แล้วก็ไม่ต้องมาโนเลยไอ้เรื่องแบบว่าเงินใครเงินใครเธออย่าพูดถึงเงินเลยการเคยบอกจำได้ไหมว่าทำไมชอบพูดถึงแต่เรื่องเงินกับเรื่องของ ถ้าเธอทำตัวดีนะเจ็ดหลักกูก็โอนฟรีๆให้ยังได้เลย กูให้มาไม่รู้กี่คนแล้วบอกตรงเธอยังไม่รู้นิสัยเราอีกเหรอนี่เราแสบตาเราเลยต้องหลับตาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่จบเร็วๆพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ต คราวนี้มันก็ สะสมสะสมที่เธอจะต้องถูกปรับแล้วเธอก็จะเข้ามา เป็นนักร้องระดับต้นของ ประเทศเนี่ย คือก็ถือว่าเพลงอ่ะโอเคอยู่แล้วไง มันก็ต้องดังอยู่แล้วเราฟังเรารู้ แถมเพลงร้องร้องเอ้ย ท้องฟ้าร้องไห้อีก แล้วก็กาละเทศะแล้วก็ควรคุยกันก่อนว่าเอออะไรอะไรเพราะว่าอยู่ดีวิ่งหนีหายไปไม่รู้จะกลัวเหี้ยอะไรนักหนากูไม่ใช่ผีนะ ก็ต้องเออคุยให้มันเก็ตก่อนว่าเออมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอย่างนี้แล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนตัวใหม่ก็แค่นั้นเอง ท้ายอะนะประเด็นเลยหนึ่ง มึงมีเพลงปล่อยซึ่งจะต้องถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยปลายเดือนมีนาคมตาม year plan สองมึงมีคอนเสิร์ตห้าสิบห้าคอนเสิร์ตที่มีรับไว้เป็นลายมือมึง อ่า get หมดแล้ว ห้าสิบห้าคอนเสิร์ต แล้วเพลงที่ทำหนึ่งเพลงถ้าไม่มา รับผิดชอบตามกฎกติกามารยาทของทุกบริษัทเพลงคือเพลงละหนึ่งล้านบาทถูกปรับแล้วก็ส่วนไอ้เบี้ยวงานน่ะ ต้องโดนปรับสิบเท่าของราคาจ้างแล้วก็ ค่าเสียหายของเจ้าภาพที่จะเรียกค่าเสียหายของบริษัทลัสเตอร์ที่จะเรียกนั่นนี่นู่นมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าที่บอกให้มาคนเดียวก่อนคือจะให้เอามอเตอร์ไซค์ขับไปก่อนคนเดียวเพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมาถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ย มันก็ไม่มีมารยาทอะพูดตรงถ้ามีถ้าเอาคนมาเยอะแยะ เดี๋ยวเขาโมโหแต่ถ้าเธอมาคนเดียวเธอเห็นเขาปุ๊บเธอก็ไหว้เขาขอขอโทษเขากอดเขาเขาก็ happy แล้วพี่เสกเธอก็รู้ว่าใจดีจะตาย ท้ายอะนะประเด็นเลยหนึ่ง มึงมีเพลงปล่อยซึ่งจะต้องถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยปลายเดือนมีนาคมตาม year plan สองมึงมีคอนเสิร์ตห้าสิบห้าคอนเสิร์ตที่มีรับไว้เป็นลายมือมึง อ่า เก็ตหมดแล้ว ห้าสิบห้าคอนเสิร์ต แล้วเพลงที่ทำหนึ่งเพลงถ้าไม่มา รับผิดชอบตามกฎกติกามารยาทของทุกบริษัทเพลงคือเพลงละหนึ่งล้านบาทถูกปรับ แล้วก็ส่วนไอ้เบี้ยวงานน่ะ ต้องโดนปรับสิบเท่าของราคา จ้าง แล้วก็ ค่าเสียหายของเจ้าภาพที่จะเรียกค่าเสียหายของบริษัทลัสเตอร์ที่จะเรียก นั่นนี่นู่นมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าที่บอกให้มาคนเดียวก่อน คือจะให้เอามอเตอร์ไซค์ขับไปก่อนคนเดียว เพราะว่าอย่าเพิ่งให้ใครมา ถ้าเจอพี่เสกโดยที่เธอยังไม่ได้เคยเจอเขาเนี่ย มันก็ไม่มีมารยาทอะพูดตรงถ้ามีถ้าเอาคนมาเยอะแยะ เดี๋ยวเขาโมโห แต่ถ้าเธอมาคนเดียว เธอเห็นเขาปุ๊บเธอก็ไหว้เขาขอขอโทษเขากอดเขาเขาก็ happy แล้วพี่เสกเธอก็รู้ว่าใจดีจะตาย